WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานค่ะ กับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้มาคุยเกี่ยวกับทองคำกันสักหน่อยค่ะ เพราะว่าราคาทองคำตลาดโลกนะคะ Gold Spot เนี่ยไปแตะ 1,800 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์แล้วนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งก็เท่ากับว่าสัปดาห์นี้ก็น่าจะปิดบวกได้อีก 0.8% เดี๋ยวดูวันนี้อีกคืนนึง แต่ว่าต้องยอมรับว่าเป็นการปรับเพิ่มขึ้นของราคาทองคำ 3 สัปดาห์ต่อเนื่องแล้วนะคะ หลายคนบอกเอ๊ะเห็นเงียบๆนึกว่าราคาทองคำจะนิ่งๆ หรือว่าปรับร่วงลงแล้ว สุดท้ายเนี่ยยังยืนได้อย่างแข็งแกร่งทีเดียวค่ะ จากปัจจัย 2 ปัจจัยหลักเลยนะคะ 1 ก็คือเรื่องของตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 10 ปี ที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะกับ 2 ก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะที่อ่อนค่าลง ซึ่ง 2 ปัจจัยนี้ก็เป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนะคะ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาได้ กับอีกตัวเลขหนึ่งคือตัวเลขในตลาดแรงงาน คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขของตลาดแรงงานเดือนมิถุนายนที่เพิ่งประกาศออกมาค่อนข้างดีนะคะ แต่พอดีมันมีตัวเลข jobless claim หรือว่าผู้ขอรับสวัสดิการครั้งแรกนะคะสำหรับคนที่ว่างงานเนี่ยกลับเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้หลายคนก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะตกลงตลาดแรงงานดีจริงหรือเปล่า เพราะว่าเริ่มมีการแพร่กระจายของเจ้าไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเพิ่มขึ้นในอเมริกาด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งปัจจัยนี้ก็คงจะกดดันบรรยากาศของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจไปอีกพอสมควร ราคาทองคำก็เลยขยับขึ้นมาในฐานะเซฟเฮเว่นหรือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองค่ะในขณะที่ประเด็นใหญ่อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตานะคะก็คือธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB นะคะล่าสุดเนี่ยนะคะมีการปรับเป้าหมายเงินเฟ้อครั้งแรกในรอบเกือบ 20 ปีทีเดียวนะคะโดยประกาศว่าเงินเฟ้อของเขาเนี่ยนะคะจะมีกรอบเป้าหมายอยู่ที่ 2% จากก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าพูดถึงทวีปยุโรปใครที่ลงทุนมานานจะทราบว่าเป็นทวีปที่หลายคนเนี่ยหันหน้าหนีไปแล้วนะคะ คืออาจจะเป็นประเทศคนแก่นะคะ คือมีผู้สูงอายุจำนวนมาก เศรษฐกิจไม่ค่อยเติบโต productivity ไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนสัญญาณการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่ค่อนข้างเร็ว เมื่อเทียบกับซีกโลกตะวันออกที่ไม่ใช่จีนนะคะ ก็ทำให้ทางด้านของ ECB ประกาศเป้าชัดว่าเขาจะขยับขึ้นเป้าหมายเงินเฟ้อเป็น 2% หรืออาจจะสูงกว่า 2% ก็ได้ คือยอมรับได้ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีทีเดียวนะคะนั้นเป็นปัจจัยสนับสนุนค่ะว่ายังไงธนาคารกลางยุโรปก็น่าจะอัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปยังไม่รีบถอนคันเร่งเหมือนฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดแต่อย่างใดนะคะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนนะคะทาง YLG แนะนำนะคะว่าตอนนี้สามารถเก็งกำไรซื้อขายระยะสั้นจากการแกว่งตัวได้นะคะซึ่งแนวรับเนี่ยก็อยู่ที่ 1,795 หรือ 1,783 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ถ้าราคาขยับขึ้นควรแบ่งขายทำกำไรออกมาค่ะ ในระดับที่ 1,818 ดอลลาร์สหรัฐและ 1,831 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าขึ้นต่อได้มีโอกาสนะคะที่จะขยับเป็นขาขึ้นต่อได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ตอนนี้ลงทุนทองคำอาจจะต้องซื้อขายในกรอบที่ค่อนข้างแคบพอสมควรในมุมมองแล้วก็คำแนะนำของทาง YLG นั่นเองนะคะนี่ก็เลยนำมาฝากกันใน Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานในวันนี้อย่าลืม stay safe กันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ